สวัสดีครับ Transducer ตัวที่จะแนะนำถัดไปนี้ก็คือตัว ThermoElectric นะครับ ThermoElectric บางครั้งเราก็เรียกตัวนี้ว่าเป็น Peltier เนื่องจากใช้ปรากฏการณ์ของ Peltier ในการ ทำงานนะครับ ตัว ThermoElectric ตัวนี้ จริงๆทำสองหน้าที่ หน้าที่หนึ่งคือทำการเปลี่ยน นะครับ ความต่างกันของอุณหภูมิระหว่างสองแผ่น ของตัว Peltier นะครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์ตัวนี้ สองด้านเนี่ยมีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน จะให้พลังงานออกมานะครับ หรือให้สัญญาณทางไฟฟ้าออกมา หรือในขณะเดียวกันถ้าเราป้อนพลังงานไฟฟ้ากลับเข้าไปในอุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะสามารถ สร้างเป็นอุปกรณ์เพิ่มหรือลด อุณหภูมิได้นะครับ ใช้ปรากฏการณ์ของ Peltier ซึ่งเป็น ThermoElectric นะครับ ในการทดลองนี้ มีที่จำเป็นต้องใช้ก็คือตัวพัดลม cooler เป็น heat sink เพื่อที่จะทำหน้าที่ระบายความร้อนนะครับ อันนี้เป็นตัวพัดลม cooler นะครับ เพื่อระบายความร้อนจาก Peltier ฝั่ง ด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านหนึ่งให้มีความเย็น ในขณะที่เราจะป้อน ความร้อนจาก ตัว หัวเป่าลมร้อนนี่นะครับ เป่าลมร้อนให้กับ อุปกรณ์ ThermoElectric ด้านหนึ่ง เมื่ออุณหภูมิที่แตกต่างกันของสองฝั่งมีมาก พอนะครับ ก็จะปรากฏในการสร้างแรงดันและพลังงานขึ้นมานะครับ นี้เราก็มาดูกัน ตอนนี้ หก มิลลิโวลต์นะครับ เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิ โดยการ ให้ฮีเตอร์เป่าลงไป นี่ครับ เป่าฮีเตอร์ ในขณะที่ แรงดันก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้แรงดันขึ้นมา จุดเจ็ด โวลต์ จุดแปด จุดเก้า โวลต์ หนึ่ง โวลต์ นะครับ เมื่ออุณหภูมิที่แตกต่าง อุณหภูมิที่เราเป่าเข้าไป สูงขึ้น นะครับ ฝั่งหนึ่งร้อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเย็น เพราะว่าเราใส่เข้ากับตัวแผ่นฮีทซิงค์ระบายความร้อนกับพัดลม หนึ่งจุดสี่ โวลต์ จากเมื่อสักครู่เป็นระดับมิลลิโวลต์นะครับ แรงดันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม ความ แตกต่างของอุณหภูมิที่เกิดขึ้น หนึ่งจุดหก นั้นตัว ThermoElectric ตัวนี้เป็น transducer ที่ทั้งให้ค่าทาง Input และ Output นะครับ นี่ผมเอา ความร้อนออก เห็นได้ว่า ค่าแรงดันก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆ นะครับ เป็นระดับมิลลิโวลต์ ระดับมิลลิโวลต์เมื่อกี้ ศูนย์ ทีนี้การทดลองต่อมาก็คือว่าถ้า เรา นะครับถ้าเรา ลองที่จะไม่ให้ มีการใช้ตัวฮีเตอร์นะครับไม่มีการใช้ตัวฮีเตอร์ โทษทีครับไม่มีการใช้ตัวพัดลมระบายความร้อนตรงนี้เกิดขึ้นปิดพัดลมตัวนี้ออก แล้วเราทำการ ให้ความร้อนอย่างเดียวไม่มีการระบายอีกฝั่งออกผลก็คือตัว แผ่น ThermoElectric ตัวนี้มันจะร้อนทั้งสองฝั่งครับเพราะไม่มีการระบายความร้อนออก และดูผลของมัน นะครับ ให้ความร้อน ฝั่งหนึ่ง สี่จุดห้าจุดหก จุดเจ็ด ค่าแรงดันจะไม่ สูงขึ้นไปมากกว่านี้มากนัก นะครับสาเหตุก็คือว่าฝั่งที่เราให้ความร้อน โดยตรงกระทบกับตัว ThermoElectric ก็ได้รับความร้อนไปแต่อีกฝั่งหนึ่งเราไม่มีการ ระบายความร้อนออกไปเลยความแตกต่างระหว่างพื้นผิวสองฝั่งเนี่ย มันไม่ได้ต่างกันมาก นั้น พลังงานไฟฟ้าถูกสร้างขึ้นก็เลยไม่มากนะครับ งั้นหลักการสำคัญของตัว ThermoElectric ถ้าเกิดต้องการนำไปในการสร้างสัญญาณไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้าเพื่อนำออกมาจำเป็นจะต้องสร้างให้มีความแตกต่างระหว่างทั้งสองพื้นผิว นะครับให้มากที่สุด นี่ครับศูนย์กว่าเท่านั้นเองไม่ได้มีมากกว่านี้เลย ThermoElectric ครับ